วันนี้ก็ นะวางแผนนี่นะ ครับผมก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม พร้อมกับท่าน FC ทุกท่านครับผม FC ชาวไทย FC เมียนมา FC กัมพูชาครับผมสบายดี FC สปป.ลาวครับผม พร้อมกับ FC เกาหลีใต้ครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เราก็ มาลงกันครับผมนะ สำหรับจุด สายไฟนะนี่ มันก็ลงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ พร้อมใส่หางปลาไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ นี่ สายไฟก็ ลาก เนี่ยมาไว้ สวิตช์เรียบร้อยแล้วครับผมนะ พัดลม นะ เขาคันน็อตเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ พร้อมที่จะ รอการบัดกรีครับผมนี่ จำสาย บวกสายลบเข้า ก็ จบครับผมนี่ แจ็ค จากสวิตช์รอเสียบเข้าสวิตชิ่งครับผมนะ <coughs> ทำให้ FC ดูแบบ ชัดๆครับผมนี่สำหรับ สวิตชิ่งครับผมนะ ผมก็บัดกรีครับผมนี่ ตามหลักถ้าเราตบัดกรีครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องมาอธิบายครับผมนี่ เป็นไฟ สังเกตด้านล่างครับผมมันจะมี ลบ กาว แล้วก็ บวกนะฮะ อันนี้ผมทำสัญลักษณ์ให้ เป็นที่เรียบร้อยครับผม สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองนี่เป็นไฟลบครับผมเราตัดมานะฮะ ยาวพอประมาณที่เราจะถึงบอร์ดไดเราครับผมแล้วก็มาแบ่งครึ่งครับ แบ่งครึ่งก็ปาด นั่นนี่แล้วก็บัดกรีครับผมลงครับผมนี่ เราก็จะแยกเป็น2ซ้ายขวาโมดูลครับผมนี่ให้เป็น สัญลักษณ์สีเหลืองคือ เส้นลบ แล้วก็ไปบัดกรีเข้า ไฟลบ ของโมดูลเลยครับผมฝั่ง ซ้ายนะฮะอีกเส้นหนึ่งก็ฝั่งขวาครับผม แต่นี้ผมใช้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับผมจะใช้หางปลาเสียบนะฮะแล้วก็ ชัดๆครับในการ service ก็จะสะดวกครับผมนี่ถ้าบัดกรีก็ได้นะเราก็ทำอย่างนี้นะฮะ นี่ ด้านอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยก็ด้านอย่างนี้ แยกออกข้างบนหน่อยครับ พอถึงมันร้อนๆอยู่แล้วก็ ค่อยงอลงนะฮะนี่งอตอนร้อนจะดีครับผมจะสวยนะฮะ อันตรงกลาง GND เนี่ยเหมือนกันนั่นแหละครับผมเนี่ย สีดำผมให้เป็นสีดำนะ นี่เป็น 2.5 นะฮะ เต็ม steam เลยครับผม 2.5 หรือจะนะฮะ 1.5 ก็ได้นะแต่ใช้เบอร์ใหญ่ครับสีดำแล้วก็แยกออกเหมือนกันนะครับผมกะให้มันถึง สองข้างแล้วก็ คัตเตอร์กรีด บัดกรีเข้า เอาแบงบนก่อนนะ แล้วก็มันร้อนๆแล้วก็งอมาครับมันจะสวยครับสีแดง ต่อมา เป็นสีแดงนะนี่ สีแดงก็ ทำเหมือนกันแหละฮะนี่ ก็ทำการกรีด ตรงกลางแล้วก็บัดกรีลง นะ ส่วนเส้นเล็กๆนี่ก็ เป็น GND ครับผมนะฮะ GND จะวิ่งไป ยังไฟ หน้าแท่นครับผมตัวป้องกันลำโพง นะฮะ ต้องให้ถึงไฟหลักนะฮะ GND ไฟป้องกันลำโพงแล้วก็ไฟวิ่งนะ ผมก็จ้ำเลยครับผม12โวลต์นี่ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ผมนี่ผมขดไว้อยู่นะ12โวลต์นะฮะแล้วก็บัดกรีเลยครับผม แดง12ดำ GND ครับผมนี่ ใช้สาย 0.5 มิลนะฮะนี่ ผม ขดไว้อยู่ครับผม อีกเส้นหนึ่ง24 โวลต์นี่ฮะอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับผมนี่ ด้านหน้าเขาจะบอกอยู่ แล้วก็สีแดงเป็น24ดำเป็น GND นะฮะพัดลม ไม่ต้องลงแท่นหน้าแท่นนะก็ได้ครับผมไม่เป็นไรครับผม บางครั้งมันจะจี้ตามพัดลม ไปด้านหน้าเพื่อจะ บัดกรีบสายพัดลมครับผมนี่ สายพัดลมก็รอแล้ว เนี่ย นี่ <coughs> สายพัดลมก็รอ แล้วเราก็จะบัดกรีนี่ บัดกรีนี่ นี่ นี่ บัดกรีสายพัดลมเข้านะ บวกลบแล้วก็ นี่ บัดกรีเสร็จก็ นี่ รออยู่นะ แล้วก็บัดกรี สาย24เข้านะฮะ24เข้านี่24เข้าแล้วก็พลิกลงนะฮะ ก็เสร็จแล้วครับประมาณนั้นครับผมก็รอเสียบ นะฮะ นี่ สาย24นะ24บวกลบ นะ พอผมต่อมาจากด้านหลังเรียบร้อยนะนี่24พัดลมนะฮะ เดี๋ยวผมก็ จะทำการ ต่อพัดลมก่อนครับผมนะฮะ เพื่อไม่ให้มันยาวนานนะครับผมนี่ สายพัดลมนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะ ขอตัดก่อนครับผมต่อสายพัดลมใส่ บัดกรีแล้วก็ ทำการ สายท่อหด แล้วก็จะพลิกนะฮะเพื่อไม่ให้มันยาวนานครับผมแคบเลยครับ ครับสำหรับสายพัดลมผมก็ บัดกรีแล้วครับผมนี่ นะ เขาก็บวก สีแดงนะฮะ สีดำก็ บัดกรีแล้วครับผม นะ บัดกรีแล้วก็ พลิกขึ้นเลยครับผม นี่ สะดวกสบายครับผมนี่ ปุ๊บ เอาลงตรงที่เราเจาะเลยนะ นี่ ขาที่เราเจาะไว้นะนี่ เสาที่เอาลงตรงเสาเลยครับ หน้า ด้านหน้า มันก็จะมี เนี่ย ตัวอิน ไฟเข้าอยู่เนี่ยนี่ จะมีอยู่เนี่ยด้านหน้าเนี่ย จะมี หางปลา ตัวผู้อยู่นะ เนี่ย มีตัวผู้หางปลาตัวผู้ L ลายกับนิวตันแล้วก็เสียบใช้ แจ็คที่เราทำไว้เนี่ยเสียบเลยนะ นี่ เนี่ยสองเส้นนี้เสียบเลย สำหรับ พัดลมนะฮะก็เข้าเดี๋ยวครับผมเนี่ย บัดกรีเข้าแล้ว ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็เนี่ย ไฟบวกสีแดง กาว GND แล้วก็ ไฟลบเส้นสีเหลืองนะก็รอเลยครับผมนี่ รอทำการ บัดกรีให้เธอทำการ เสียบ บอร์ดไดโมดูลนะฮะ แล้วเราก็จัดดีๆนะ ให้มันลงล็อกดีๆฝั่งนี้ เช่นกันครับผมนี่ สีแดงไฟบวกเนี่ย บัดกีหางปลารอแล้วถ้าเราไม่บัดกีหางปลาแล้วก็ทำการบัดกีเข้าโมดูลเลยนะฮะแต่ถ้าทำขายก็ต้องบัดกีเลยนะฮะไม่เขาไม่เสียบกันนะฮะ บัดกีคือความชัวร์ของ นะฮะ ตอนนี้ผม ทำให้ FC ผม service ง่ายครับผมนี่ ไฟบวก นะฮะ ไฟบวกสีแดง GND สีดำไฟ ลบสีเหลืองครับผมรอเลยครับผมนี่ก็รอเลยครับผมจากแท็บสีแดงครับฟิวครับผมรอเข้า ลำโพง นะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับผม นะ มารอแล้ว เนี่ย GND แต่ถ้าเสียบมันก็จะ ไวครับผมนะ แต่ถ้าเสียบมันก็จะ ไม่ต้อง เจรจาอะไรเลยครับผมเสร็จเลยครับผมนะ นี่ จากฟิวครับผมนี่จากฟิวด้านขวาเนี่ยขวามือครับผม แล้วก็ต้องจัดให้ดีครับผมนะฮะ ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะ ทำยากเลยนะฮะ นี่ สำหรับ switching ก็จบแล้วฮะ นะ switching จบแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่ switching จบแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะรอแค่จัม เดี๋ยวจะรอแค่จัมสวิตช์เข้านะฮะ ลายกับ neutral นะฮะไปรอตรงสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะตัวนี้ก็ รอเข้า ตัวป้องกันลำโพงตัวนี้รอเข้าแค่บอร์ดไดครับผมนี่ บวกลบกาว นะฮะ นี่ GND ซ้ายขวา บวกลบกาว แล้วก็มารอแล้วนี่ บวกลบกาว บวกลบกาวแล้วก็เอามารอเรียบร้อยแล้วเนี่ยบวกลบกาวนะฮะต่อมาก็ เนี่ยตัวป้องกันลำโพงครับผม นี่ผมบัดกี ออกมารอเหมือนกันครับผมนี่เพื่อจะทำการ service ง่ายครับผมนี่ฝั่งนี้ เอาไป ตัวSPK นะของ โมดูลครับผมนี่ผมก็โยงออกมานะ SPK นะ จากคำว่า amp นะฮะ แล้วเราก็เสียบ จากฟิวนี่ครับตรงนี้ครับ เข้าเลยครับผมคำว่า SPK นะฮะ อันนี้ amp นี่คือเข้าโมดูลครับผม นะ amp เข้าโมดูลนะตัวนี้ก็ ทำการ บัดกรีไฟ standby นี่ฮะ ต่อสาย สายมันก็โยงมาแล้วนี่ นี่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็นไฟ standby หน้าแท่นนะฮะก็ทำฉลักไปเรียบร้อยแล้วก็ บัดกรีนะฮะตรงนี้นะ แล้วก็อีก2เส้นนี้ก็อยู่ข้างกันก็เป็นไฟ ไฟวิ่งนะฮะ ไฟวิ่ง แล้วก็บัดกีเข้าเนี่ย เส้นนี้นะฮะนี่ ตรงไหนก็ได้นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นะ นี่ ตรงนี้ก็ได้นะบัดกีก็แต่ผมจะบัดกีเขาตรงนี้เลยครับ นี่แหละเส้นนี้แหละ วัดเส้นนี้แล้วบัดกีแล้วนะแอม แล้วก็บัดกีเขานี่เลยฮะนี่ ตรงนี้ก็ได้ในเส้นนี้ครับ SPK หลังจากแอมเข้าปุ๊บมันจะลั่นปุ๊บผ่านมาตรงนี้ แล้วก็ ไฟวิ่ง ไฟ standby เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วก็ ต้องการ protect ไหม แต่ protect ติดแต่ผมยังมันติดตลอดคือไฟสีนี้ สีเขียวแล้วก็ วัดกีบวก ลบเข้าเลยนะฮะ แล้ว ไฟวิ่งนี่ก็แฟนนี่แหละครับผมนี่ เข้าตรงคำว่าแฟนนี่ ไฟวิ่ง ไฟที่ไปเลี้ยงไฟวิ่งนะฮะ สัญญาณคือเข้าตัว สัญญาณไฟวิ่งก็นี่ SPK แต่ ไฟเลี้ยงไฟวิ่งจะเข้าตรงแฟนนะครับที่มัน rectify ออกมาเป็น 12 โวลต์แล้วนะนี่ให้มันนิ่งนะนี่ ผ่าน ไดโอด rectifier คือ ผ่านคาปานะ คู่นี้ ไม่ให้มัน จี๊ดนะฮะบางครั้งมันจะจี๊ดนะฮะ เดี๋ยวหมดกี้เลยฮะเดี๋ยวมันจะ รอ นานแล้วมันจะนะฮะ บัดกีแล้วผมก็จะ บอกแล้วก็คงจะ ได้อยู่นะฮะบัดกีก็คงจะไม่ยากนะครับ แชปเลยนะ ครับป้องกันลำโพงก็บัดกีแล้วครับผมนะฮะ ไฟเข้า นี่ บวก ลบ แล้วก็จะยืมโยงมาตรง แฟนครับผมด้านล่างนะฮะ ไฟ หน้าแท่น ที่เลี้ยงก็นะบัดกีเรียบร้อยครับผมนี่ ไฟวิ่งนะฮะเสียงนี่ฮะ ใส่แล้วตรง นี่ฮะเส้นนี้ SPK นะตรงนี้ M SPK นะ ฝั่งนี้ เนี่ย นี่บัดคีแล้วครับผม นี่ เนี่ยสีขาวเนี่ย SPK ตรงนี้ M นะ แล้วก็วางลงเลยครับผมนะ วางลงเลยครับ นะ ตรง ที่เราเจาะไว้นี่แหละฮะเสาที่เราเจาะนี่แหละ แล้วก็เอาสายไว้ใต้เลยฮะ นะ ลงตรงน็อตไปฮะ เสร็จแล้วครับผมนะนี่ สำหรับ เนี่ย ต่อไปก็ ลงครับผม ลง โมดูลครับผม นะเอาโมดูล มาลงครับ มันยาวนานครับผม ตัดก่อนครับผมแชปเลยนะครับ ครับ สำหรับบอได้ผมก็ บัตรคีย์อินพุตแล้วครับผมนี่ in GND นะ in GND บัตรคีย์เสร็จแล้ว นะ แยกชิ้นส่วนง่ายครับแบบนี้ครับผมไหนไหม เราออกก็บัตรคีย์นี้ออกยกออกเลยฮะ แล้วก็วางครับ นะ นะวางแล้วก็เสียบ ไฟนี่แหละครับผม บวก กาว แล้วก็ GND บวกกาว GND SPK นะฮะ ระวังขานะฮะด้วยนะฮะนี่ เนี่ย ขาที่เราเสียบเนี่ย เดี๋ยวมันจะงอ ถึงกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เสียบ ก็ไม่ยากครับผมนี่ บวก แล้วก็เสียบบวก จุบ พังพังพัง แล้วก็เสียบบวก สีแดงนี่แหละ ล็อกไว้ก่อน เป็นทำคลิปด้วยก็เลยคลุกคลักนิดนึงอะ ธรรมดาถ้าเรา กรอบเลยเนี่ยมันเสร็จแล้วครับผมไม่ต้องอธิบายนี่เสร็จแล้วครับบัดกรีเสร็จแล้วนะ ถ้าไม่ได้อธิบายก็เสร็จแล้วครับผม นะ ไม่ได้อธิบายก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทำหลักนะ แล้วก็เสียบนะ บัดกรีนี้วอลลุ่ม สัญญาณเสร็จแล้วก็เสียบไฟครับผมนี่บวก บวก กาว GND บวก GND SPK แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวผมตัดก่อนครับผมมัน อาจจะเสียบยากหน่อยนึงครับผมแป๊บหนึ่งครับมันจะยาวครับผม ครับผมก็ เสียบแล้วครับผมเนี่ย นะฮะมันจะยากนิดนึงครับผมนะฮะสำหรับในการเสียบนะ ถ้าไม่ชอบการเสียบก็ เสียบด้านนี้ก็ได้นะฮะ เอามาเสียบตรงนี้ก็ได้ฮะ แต่ผม บัดกรีจากตรงนี้ลงไปครับมานี้ครับ เสียบตรงนี้ก็ได้ฮะนี่ นะฮะ แต่ผมเอาจาก คาปาขึ้นมานี่ครับเสียบเนี่ยสีเหลืองนี่ก็เป็นลบนะ ฝั่งสีแดง ฝั่งสีแดงนี่ก็เป็นบวกครับผมนะ ออกจาก สวิตชิ่งมาเป็นบวกนะ ถ้าเสียบมันก็จะ ยากนิดนึงครับผมนะในการ ในการเสียบนี่มันจะยากนิดหนึ่งอะ แต่ก็แน่นนะต้องเสียบให้แน่นนะ แต่เวลามันแยกชิ้นเนี่ยมันก็จะ แยกง่ายครับผมนะก็เสร็จแล้วครับผม นะคันน็อต นะ ชีทนี่ก็ ขั้วลำโพง เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ช้ำไฟ สำหรับคลิปหน้า ก็คงจะ ค่อยลั่นนะ คลิปนี้มันยาวนานแล้วครับผมนะลงอุปกรณ์เนี่ยต่อสายนะ ก็คงไม่ยากครับผมรูปลักษณ์ก็ ประมาณนี้ เสร็จไปแล้วนะ 90% นะ คันน็อต ผมก็จะ คันน็อต นะ ด้านล่าง นะ คันน็อตด้านล่างตัวนี้ ยึดตัวนี้ เพื่อให้มันนะเพื่อให้มันแน่นนะ แล้วก็ จ้ำไฟอิน มันยาวครับเกิน15 นาทีแล้วครับท่านผู้ชมครับผม สำหรับ EP นี้ก็ จบก่อนนะครับผม การวายสายครับผมนะก็ นะ มันเหมือนกันหมดแล้วครับผมจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ซิงเล็กซิงใหญ่นะนี่ผมแค่ บัด กีให้เห็นว่าเราเสียบนะครับผมนี่สีเหลืองเป็นลบนะคนละฝั่งกัน ฝั่งนี้ สีแดง เป็นบวกนะ GND แล้วก็เข้า GND คือกาวนั่นนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ การวายสายครับผมนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้า คือจัมไฟเนี่ยก็ทดสอบได้คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม นะ กดกระดิ่งสั่งเตือนให้น้องด้วยนะครับอย่าลืมชม โฆษณาให้น้องด้วยนะครับหรือสนับสนุนช่องนะสถานซาว Channel DIY สายทานซาวก็ นะฮะ 0934137465 ครับผมคนละ20 30คนละ100 200นะฮะ ช่วยอินเน็ตหรือช่วยกาแฟครับผม นะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมครับ